สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูบูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับ วันนี้เราจะ เดินทาง ผจญภัยกันนะ มาเดี๋ยวไป ในเกมกันเลยนะครับ รอสักครู่นะฮะกำลังโหลดเข้าตัวเกมอยู่นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ ดีมากๆเลยนะผมว่าเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นก็โดดลงจากม้า แล้วก็ขออนุญาต แต่งตัวนิดนึงนะครับ เราจะไป ลุย กันแล้ว หมวกเอาหมวกอันไหนดีเอาหมวกนี้ไปก่อน ใส่ไปก่อน เอาชุดสีขาวดีกว่าเท่ดี นี่แหละ แล้วเราก็ทำการ กิน นะครับ กินอันนี้ดีกว่า อิ่ม กินอันไหนได้อีก กินอะไรดี กินปูดีกว่า กินปูอีกตัวหนึ่ง ขึ้นมาไปเลย เฮ้ย ที่นั่น เฮ้ย มีตัวอะไรอยู่อ่ะโอ้โห เต็มเต็มเลย สู้ไม่ไหวแน่นอน เดี๋ยวทำการหลบก่อน มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว ดักระเบิดไว้ก่อน โอ้โห โอ้โหระเบิดไฟ เฮ้ย มาตรงนี้โอ้โห ไม่ทันหลบ หลบไม่ทันด้วย โอ้ยเย้ยวิ่ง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  เดี๋ยวทำอะไรได้บ้างเนี่ย ก่อนอื่นเดี๋ยวขอซอย กับข้าวก่อน เลือด โอ้โหลม โอ้โห ไฟ โอ้ยฟันโอ้โหโดนฟันยุบไปเกือบครึ่งโอ้โห เฮ้ยพ่นไฟพ่นไฟโอ้โห เฮ้ยไม่ได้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 หนีดีกว่า โอ้โห เราไม่ชนะแน่เลยเนี่ยวิ่ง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 มาปล่อยมันก่อน เอาตัวรอดก่อนตัวชั่วโมงเนี้ย ตามมาไหม เฮ้ยไม่ตามไม่ตามไม่ตาม โอ้ย โอ้โหเกือบไปแล้วเรา หลบหลบหลบหลังต้นไม้ก่อนต้นไม้น่าจะช่วยได้อยู่ต้นใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวขอต้อยแล้วกินแล้วก็กินแล้วก็กินแล้วก็กินไปก่อนโอ้ย ทำไงดี เราต้องมีแผน เราต้องมีแผน เอาเป็นลูกกลมๆ กิ้งไปดิกิ้งไปดิเข้ามาดิ เฮ้ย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  โอ้ยมันมาแล้วโอ้โหเฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันวิ่งมาเฮ้ย มาดิมาดิ เฮ้ยวิ่ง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 โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีสิวะ เฮ้ยมันพ่นไฟมาอุ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้ยโอ้โห ป่าไม้เกรียมเลยโอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยหวิดไปแล้ว เดี๋ยวขอวิ่งก่อน มันมาไหม ตามมันโอ้ยมันโอ้ย เอาลูกระเบิดไป ป่าไปไหนเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เอ้ยธนูไฟโอ้โห โอ้โหเฮ้ย โอ้ยกิ่งเดี๋ยวเติมเลือดเติมเลือด โอ้ย เดี๋ยว ขอ ทำท่าทำทางให้ดีก่อน เอาอะไรดี เฮ้ย ไม่ได้การ อุ้ยไม่โดน หายไปโอ้โห ยิงแล้วมันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ยส่งไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้โอ้โหแนวราบป่าราบ เรียกม้ามา ม้าตัวเมื่อกี้อยู่ไหนวะ เฮ้ยมาดิเกือบตายแล้วเจ้านายแกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหสู้ไม่ไหว เอ้ย มาเจอตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ไหว ไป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  เกือบตายไปแล้วสิเรา เอ้ย ต้นไม้ขวางทางอยู่ โอ้ย เกือบตายแล้ว เฮ้ยกวางกวางกวางเฮ้ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนลูกธนูก่อนดีกว่า ไม่ทันละ ไป ถึงไหม หายไปแล้วหายไปในกลีบเมฆเลยกวาง โถ่เอ้ย กระโดดลง เฮ้ยจะกระโดดลงทำไมหลายรอบเนี่ย ไปดูที่ข้างหน้ามีอะไร มีหมาอยู่ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ข้างล่างมีอะไรอ่ะ เราจะไปข้างล่างเหรอ ลงไป ดีไหมไม่ลงบิน เกาะอันนี้แล้วกระโดดปีนขึ้นไปปุ๊บ ทิ้งม้าไว้งั้นน่ะไม่เป็นไร ม้าป่า ม้าที่อยู่ตามป่านะครับ เราสามารถจะเอ้ยใครวะ ระเบิดไปเลยเฮ้ยมันอยู่นี่นี่เอง เฮ้ย จะปามีดไปทำไมเนี่ย ซ่อนตัวมันเป็นต้นไม้เหรอ ทุกที่มีอันตรายทั้งหมดเฮ้ยมีตัวนึงแล้วเดี๋ยวขอเป็นธนูเล็งแล้วกัน ยิงให้แฟบเลย นี่ไง จะมาสู้กับลิงเหรอ นี่มันลิง Awakening นะเว้ย หญ้าลกตัดหญ้าซะหน่อย เฮ้ยมีกิ้งก่าจับกิ้งก่าได้เฮ้ย มันมาอีกตัวแล้ว เฮ้ยอุ้ยลบ ขึ้นมาที่ขึ้นมาที่โอ้โห มันปลอมตัวเป็น ต้นไม้ อันตรายนะเนี่ย เห็ด เก็บเห็ด มีเห็ดเอ้ยหมายก็ข้างหลัง อยู่ตรงนี้ใช่อุ้ย ตัวไหนเนี่ยโอ้โหมาหลายทาง มันมาทางไหนกันวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว มันอยู่ทางไหนกันบ้างเนี่ย เอ้ย เอาเห็ดเราไปทำไมเดี๋ยว กิ่งมาแล้วกิ่งมาแล้วให้มันกิ่งมา ระเบิดไปเลย ฟันเอ้ยมันมุดดินไปแล้ว ตัดหัวมันสิ อันตรายนะเนี่ยตรงเนี้ย ไปจากทางนี้ดีกว่า อันตรายน่าดู เฮ้ย เฮ้ย เสียงจากทางไหนอะ นู่นไง ข้างหน้า ข้างหน้าแล้วข้างหลังเอ้ย โอ้โหข้างหลังมีอีกหนึ่งตัว โอ้โหโดนยิงอีกแล้ว แปลงเป็นต้นไม้แปลงเป็นต้นไม้ ไปดีกว่า อันตรายจริงๆที่นี่ เก็บเห็ด เก็บเห็ดในป่าเราจะโดนจับติดคุกไหมเนี่ย เฮ้ยมันป่ามาอีกแล้ว มันเยอะจริงๆ ถ้าชาวบ้านเดินมาไม่ตายกันหมดเลยเหรออุ้ยข้างหลังมีอีก โอ้ย มันเล่นกับใครมาเล่นมันเล่นกับลิง เล่นกับ ลิง ตัดต้นไม้ เฮ้ยโอ้โห จะให้ฟาดให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ไปไปไปจบสักที ออกจากที่นี่ดีกว่า โอ้ย มีแร่ธาตุให้ เก็บด้วย เฮ้ยมันมาตรงนี้อีกแล้ว มีอีกตัวหนึ่ง ยังมีอีกตัวหนึ่งยังมีอีกตัวหนึ่ง มันยังไม่หมดใช่ไหม มันน่าจะหมดได้แล้วนะ เฮ้ย ไอ้นี่หินอะไรเนี่ยเดี๋ยว ต้องทำการ ยกมันขึ้นมา ยกได้ไหม ยกไม่ได้ ฟาดไปเลยเฮ้ย โอ้ยล่วงมาอยู่ฝั่งนี้ใต้นี้มีอะไรไหม เอ้า มีโคล็อกซิสอยู่ อย่ากิ๊บ <laughs> อ๋อนายถูกทับไว้ใช่ไหมคว้างออกไปมันจะหนักอะไรขนาดนั้น โอ้โดนแผ่นนี้ทับไว้อยู่ เดี๋ยวเอาไปไกลๆแล้วกันทั้งนั้นอ่ะเฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งว่ะ ก่อนอื่นเลย ขอ เอาเป็น อันนี้แล้วกัน ปรับทิศทางได้ ไปให้ไกลไปให้ไกลที่สุดล็อกเอาไว้แล้วก็ให้มันปลิวไปไกลๆลอยไปไหน อ้าวลอยไปทางนี้เอง ไม่ได้ลอยไปไหนเลย ไม่เป็นไร เราออกจากป่านี้ดีกว่าเฮ้ย ฉันว่าฉันจะออกจากป่านี้แล้วนะ Master Sword ไอ้เจ้าปลาหมึกดำดิน เดี๋ยว โดนนกหนึ่งตัว อย่างน้อยก็ได้ไก่มาหนึ่งน่อง ไป บนภูเขาข้างหน้าจะมีอะไรต่อไป เฮ้ยกิ้งก่าล่วงไม่ทันกิ้งก่าจับกิ้งก่าไม่ทันกระโดดกระโดดกระโดดอึบปีน อึบกระโดดปีนกระโดดขึ้นถึงไหมเนี่ย อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว อีกนิดเดียว เราจะมาขึ้นถึงยอดเขาแล้ว มองดูจากข้างล่างโอ้โห เราปีนขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ย เราจะไปไหนต่อ ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ เอ้าลงไปดูล่อนลงไป ง่ายๆเลย ลงไปที่ป่า เฮ้ยมีแร่เดี๋ยวขอเก็บแร่ก่อนแล้วกันอึ๊บ เฮ้ย โอ้โหเจอสามเจอสามเจอสามเจอพี่ก็โครงกระดูกสาม ฟันหัวก่อน เหลืออีกหนึ่งตัว เสร็จ จบ เดินไปทางนั้นดีกว่า โหนี่มันมืดแล้วนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขอ พักแรมที่นี่ก่อนแล้วกัน เอาตรงนี้แล้วกันหาที่เหมาะๆ โอ้โห แสงจันทร์นวลพอง สะท้อนกับก้อนหินโอ้โหสวยงามมากเลยตรงเนี้ย นี่แหละ เอาตรงนี้เป็นที่นอนแล้วกันเฮ้ย มันมี Korok Seed อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งลูก อย่าห้า อย่าคิด30 Korok Seed แล้ว มันจะซ่อนอยู่ที่เลยใช่ไหมเนี่ย Korok Seed แต่ ขออนุญาตนะครับผมจะ ทำการ ก่อฟืนตรงนี้ ถ้าไม่ว่าอะไร เดี๋ยว ไม้อยู่ไหนเนี่ย ขอไม้มาเป็นฟืนหน่อยนี่ไง ถือไว้ วางไว้ ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยไม้ปิวไม้ปิว แล้วก็ขอเป็น อันนี้แล้วกันนะ เอ้ยจะเก็บไม้ทำไมเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนดาบไปซะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ ทำการพักแรมที่นี่นะครับ ข้างบนมีภูเขา ลาวาอยู่เหรอ เดี๋ยวเราจะขอพักแรมที่นี่แล้วกันนะ ขอซุ่มอยู่งี้แหละดึกแล้วเราก็นอนค้างแรมที่นี่แล้วกัน อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง 16 Geek Channel นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะผมลิงก์จะไปช่วยเจ้าหญิงเซลดา นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับสำหรับนี้ไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดี โอ้ยไม่